ความเดิมตอนที่แล้ว เปรตไซเรนเฮดถูกจิรยุนาคา บุตรแห่งพระพาย จับขังไว้ในผลึกแก้ว แต่ออมฤทัยนาคี บุตรแห่งพระพิรุณ และวรรณานาคี บุตรแห่งพระเพลิง ดันเสียท่าเจ้ายักษ์คำพันเข้าให้ เรื่องราวต่อไปนี้จะเป็นยังไง ช่วยกันถล่มไลค์และไปชมพร้อมๆกันเลยครับ อภินิหารนาคีนาคา EP 3
Lovely Family
เธอนั่นแหละขอเธอนั่นแหละเธอนั่นแหละเธอนั่นแหละ
เฮ้ยนี่เธอ ไปเดิน ดีสมแบ หาเรื่องฉันเหรอ ได้
หาเรื่องฉันเหรอ ออมหรือไทยนาคี
มาเลย
ฮะไซเรนเฮด โอ๊ย แบบนี้ต้องจัดการ วันนานาคี บุตรแห่งพระเพลิง
ออมฤทัยนาคี บุตรแห่งพระพิรุณ
อย่าอยู่เลย เย้
<laughs> คิดว่าปราบเจ้าไซเรนเฮดได้ จะจบเรื่องแค่นี้เหรอ <laughs> เจ้าสุลกาย เจ้าได้เป็นอิสระแล้ว <laughs>
ฉันเก่งกว่า ฉันเก่งกว่า
ฉันเป็นคนปราบ
เพราะฉันตั้งหาก
ฉัน
ฉัน
ฮะพ่ออบแก้วนี่
ไซเรนเฮดเราก็เก็บเรียบร้อยแล้วนี่ แล้วผ้าอบแก้วนี้มาได้ยังไง
หรือจะเป็นเพราะอบแก้วเปล่าที่เราลืมเก็บ
จริงด้วยมีส่วน
ออมฤทัยนาคีเธอไปเก็บหน่อยไปฉันจะไปทำผม
นี่เธอกล้าใช้ฉันเหรอ วันนานาคี
ถั่วต้มเธอนั่นแหละเหมาะสมที่สุดแล้วที่จะเป็นคนรับใช้ฉัน
ฉันไม่ใช่ขี้ข้าเธอนะ
งั้นเรามาเป่ายิงฉุบกัน
ได้
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ยังยาวปากกระเป๋ายิง
ชุบ ชุบ เย้
<laughs>
สวยเหมือนกันนะเนี่ยเรา สวยเหมือนใครนะ สร้อยฟ้าวีคิสมายเอ๊ะแต่ถ้าปิดข้างนี้ สวยเหมือนสร้อยฝนวีคิสมายเลยอะ เอ๊ะเหมือนได้กลิ่นอสูรกาย หรือว่าอยู่บนโลกมนุษย์แล้วจมูกเราจะเพี้ยน อสูรกาย หืมกล้าบุกมาในนี้เชียวเหรอ แน่จริงอย่าหนีสิโผล่มา ออมฤทัยนาคีออมฤทัยนาคี
อร่อยจริงๆเลยของมนุษย์เนี่ย โวยวายได้โลกจริงๆเลยวันนานาคีเนี่ย
เกิดเรื่องแล้วออมฤทัยนาคี
อะไรอีกล่ะ
อย่าเพิ่งกิน มีอสูรกายออกมาจากที่คุมขัง
เป็นไปได้ยังไงเธอเพ้อเจ้ออะไรเนี่ยวันนานาคี
ไม่ได้เพ้อเจ้อฉันเจอจังๆเลยแสดงว่าพระอบอันนั้นน่ะต้องเป็นของอสูรกายแน่เลย
นี่แสดงว่าเธอต้องแอบไปกินอะไรของมนุษย์มาแน่ๆเลยถึงได้หลอนแบบนี้
ฉันไม่ได้หลอน
ฉันไม่เชื่อ
คนอย่างฉันเนี่ยนะเธอไม่เชื่อ
ใช่คนอย่างเธอชอบโกหก
ออมฤทัยนาคี
ทำไมวันนานาคี
อะไรออมฤทัยนาคีอย่าทำแบบนี้นะฉันกลัว มันหนีไปแล้วออมฤทัยนาคี
คิดว่าจะหนีพ้นเหรอ
ออมฤทัยนาคีเปิดพระอบเลย
ได้ วันนานาคีมาช่วยหน่อยเร็วมันไม่ยอมลง
ได้ ลิ้นเยอะนักเหรอ
วันนานาคีระวัง วันนานาคี
วันนานาคีเจ้ากำเนิดจากพระเพลิง เมื่อใดที่ร่างกายเจ้ามอดไหม้เจ้าจะกำเนิดขึ้นมาใหม่
วันนานาคีเธอฟื้นแล้วเหรอ
อย่าอยู่เลย เย้ เป็นเพราะเราเก่งเนาะ
ใช่ เมืองบาดาลน่ะไม่มีใครเก่งเท่าเราสองคนเลยเนาะ
ใช่
ยังมีหน้ามาคุยกันอีกเหรอ
เสด็จพี่จิรายุนาคา
เจ้าเฝ้าอสุรกายยังไง ทำไมอสุรกายถึงหลุดออกมาได้
ไม่รู้เหมือนกันเพคะ ว่าหลุดไปได้ยังไง
เป็นเพราะความสับเพ่าของพวกเจ้าสองคนยังไงล่ะ
แต่เราก็ตามจับมาแล้วนี่เพคะเสด็จพี่ ทำไมถึงทรงกริ้วขนาดนี้ล่ะเพคะ
ไม่รู้ล่ะ เราจะให้ดาวเรืองนาคีและนัชริยานาคีมาเฝ้าแทนพวกเจ้า
ไม่ได้นะ
ไม่ได้นะเพคะ
ไม่ได้เด็ดขาดเอาไงดี
เราตัดสินใจแล้ว ใครก็ขัดเราไม่ได้
เอาไงดีอะ
เอาไงดี
ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเราขอใช้สิทธิ์โหวต
เชิญ
ช่วยกันโหวตหน่อยนะคะ ว่าใจพวกเราเฝ้าเมืองมนุษย์ต่อหรือเปล่า
ก่อนโหวตอย่าลืมถล่มไลค์ให้เกิน 10,000 ไลค์ด้วยนะคะ
โหวตกันมาเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย love love นะคะ อยู่ ต้องอยู่ต่อนะ ห้ามเปลี่ยน
2 3 1 2 3
วันนั้นวันนานาคี
2 3 2 3
ลิดเยอะนักเหรอ
2 3ก็มองหน้ากันกลัว1 2 3 1 2 3 1 2 3
ไม่นะเพคะเอาไงดีเอาไงดี
เดี๋ยวเรา
ไม่ต้องกลัว2 3
เอ๊ะ หรือว่าจะเป็นเพราะอบแก้วเปล่าที่เราลืมเก็บ
จริงด้วย มีส่วน
1 2 3
ฉันไม่ใช่ขี้ข้าเธอนะ
งั้นเรามาเป่ายิงฉุบกัน
ได้
ยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
2 3
ฉันไม่ใช่ขี้ข้าเธอนะ
งั้นเรามาเป่ายิงฉุบกัน
ได้
ยายิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
Lovely Family.